โอ้โห
เนี่ย
โอ้กินคำใหญ่คักเลยหรือว่านี่นี่
หืมบดบกว่าโอ้โห
ใส่มือใส่ใส่มือเองแสบ
ไม่อยากไม่อยากจะรู้หรอกครับว่าพี่วัดไม่หิวข้าวหรอกนี่
นี่เลยอะ ไม่หิวอ่า กินคอนเทนต์เฉยๆทำคอนเทนต์ก็เลยกินให้พี่น้องเบิ่ง
เออใช่ไหมครับผม เออพี่น้องเขาดูดิ
คันแม่น
กินแบบแอบแอบ
คันแม่นอันนั้นอีหลีก็สิเป็นจังซี่นี่
เออ เออ
นี่นี่นี่คันแม่นอันอีหลีนี่แล้วก็
อืม
น
ขออนุญาตอันทางนี้ไปแป๊บนึง
ี่ นั่งลงตานั่งนั่งอย่านั่งลง
เอานี่เนาะพี่น้องเนาะคันแม่นนั่นเนาะ
อ๋อนี่เออ
นี่นี่นี่
เอาเอาดูครับไปวัดเออ
นี่
คุณนะ
ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับ
อ
พี่สามมันอยู่กับ
ืมสิว่าโดนผ้าสวบ
สิวดลพาสวบเลย
มันต้องใส่อันนี้มันจะสิคุยได้ป๊าดนี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะ
อื ม หนึ่งสอง
อ่ะ
โอ้
อืม
อื
ย
มอืมมากครับ
วันน้ำลาย ปาดมันนี่
อืม
ปิ้งปลาเข็งครับผมปลาดุก
ตอนขับปุ่นมันต้องแบบ
ตำเองมันก็แอบ
อืม
ง่าย
รส
ตำเองครับผม
อืมๆอืม
แต่ว่าเครื่องสไลด์เครื่องมา
เอาให้ดัง
เลิศ
พ่อนอ
โอ้ย
นัวบ่
นัวอยากประแดกหน่อยนึงเนี่ย
เนาะ
รส
อ๋อพี่น้อง
เปรี้ยวที่สุด
ฝีมือพี่วัดนะครับ วันนี้
อืม
ไอ้ปั๊มตำไอ้พี่ว่าตำเออ
เอาบ่ อืม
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 อันนี้จะแซ่บบักกอก
อืม
เลิศ
บะเข็งตัวเนี้ย
เลิศอืม
อืม
มันถือว่ากินได้เนี่ย
มีคนกินข้าว
มาสิบ่กินเลยครับ
อ
ไม่ได้กินข้าวกินข้าวปุ้นคือ
ื ม
อืมตำเบิ่งของพี่วัดตำมั้ง
อืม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 
อืม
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 อ๋อ
อืม
ตำกินตอนหิว
อืมทำเอง
อืมพี่น้องได้ยินเสียงบ่
มันน้ำลายแตกแล้ว
อร่อยอร่อย
อืม อืม
น้องก่อนกินไม่จะของ
เอา
อืมอืม
แซ่บหลายจิว่าล้น
ครับน้อง
จากมือเลยบ่บัดนี้
อืม พี่น้องได้ยินเสียงย่ำไหมอ่ะ เบิดละสิ
นี่ครับอืมอะไรคือเสียงย่ำ
เสียงย่ำไงแต่ถ้ากินมากินกันแล้วแตก
อืม
อืม อืม
มันบ่แซ่บส่ำตำกินเอง
งาม
นี่ดี
เราอยากได้รสใดเราก็ตำให้เขาเลย
มันต้องใส่น้ำปลาจักหน่อยพี่น้องมันจังเลิศนี่เลยมันจังอันข้าวโพดมันจังเป็นเผ็ดมันจังออกดี
พี่ว่ากินไปแต่แซ่บ่ให้
นี ฮะ
กินไปแต่แซ่บคัก
อืมที่สุด
สัมพอหลายอันนั้นจมว่าเจ้าของอ้วนเด้บัดเทื่อนี้
นี่ดี อืมคือหยุ่มนะครับ
อืม
แล้วก็เบิ่งเส้นหน่อยดีๆ
คนนะโอ้ย
อื
เออ อีสานมาสอบอีสานมาสอบเถอะว่า
ม
อืมครับอะไรพี่ว่า
อืม
ก็เลยความว่าสิว่าโดนพาสวด
ไปเมื่อ ไปเมื่อ
อ๋อเพื่อความ
ไปเมื่อแบบเนี้ย
หนึ่งมันต้องใส่มือดิมันจังสิได้อรรถรสทั้งมัน
อืม
อ้าเสียพี่วันไหม
ครับอีหลีบ่มันอรรถรส
อายุให้หน้าจริงๆครับปานนี้เนาะ
เนาะนั่นเดี๋ยวไปอันสาเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะพาเด็กหน่อยส้มนี่ไปตึกแห
อืม
เลิศเลิศเลิศ
พี่วัดไปไหมครับนี่
หืม
สาวอยู่หน้านี่
ตอนนี้เลยบ่
สาวบอกไง
กี่โมงแล้ววะ
อู้เสียดายนะพี่วัดไปงานนี่แหม่
เนาะ มาจะเข้าอืม
แม่ว่าไปงมหอยแล้วเหลี่ยมมั่นออมไผ่ไปกิน
อืม
ออมบอกหอย
อืม
อืม
กรอบ
อืม
อือหือ
อืม
เอามาเปล่าว่าน้ำมูเลย
ตับหมัก อืม
หมายถึงคน
แม่นรถไฟแม่มันถึงที่ออฟฟิศเอ่อพักวัตฟิล์มเอาคือสรุปจักโมงคือเจ็ดโมงนี่
ตอนแบบบ่ได้นอนครับ
หึ
บ่ได้นอนนะครับเพื่อน
มันทุ่มเนี่ย
เพื่อเช็คอินจักโมงครับ
บ่ายโมง บินบ่ายโมงสี่สิบห้า
อืมเออพี่น้องมาเลยครับเด้อแม่ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้นะครับ
แม่มารียุติมายุติมาแม่ยุพลไม่กินบ้างสิ
เจ้าก็ใส่ถาดคุมครับ
อืม
ครับแซ่บกว่าร้านตำอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
ครับคุณผู้ใดสิเบิดโคกแล้วบ่
อืมจริงๆปลาคือนัวเนาะ
อีหลี
นัวเลยมันบ่นัว
ปลาเค็ง
บ่ได้เว้ากับพี่น้องเลยค่ะแต่กินมาอะ
อืม
อืมใหญ่
อื
ปลาเค็งแซ่บๆครับโอ้ย
ม อืม
มาเด้อแม่แม่ผู้
อืมอืม
อยู่ทางไลฟ์สดพี่วัดนำนะครับผมแล้วก็ผู้อยู่ทางในคลิปนะครับผม
ผู้ใดบ่เจริญอาหารมาเบิ่งเด้อมากินข้าวบ่แซ่บใช่เลย
อืม
อื้อหือยานบ่กรอบ
พ่อเกี่ยวทำไม
อืม
น้ำเราเป็นไหน
อืมแต่เขาไม่ใช่เหรออืมอุ้ยลืมเอาน้ำมาใส่น้ำแข็ง
นี่ไงอะ
อืม
เอาน้ำมาอยู่เลย
แต่กี้อั่นอยู่บ้านเนาะตำมันข้าวปุ้นตำนี่ล่ะซุมแม่ๆไลฟ์สดเฮ็ดคลิปกินว่าซั่น
ข้าวกินมันจะแสบหายเนาะ
มันแซ่บเนาะ
แซ่บอีหลีบ่
นี่ครับ กินมันจะแสบครับอืม
บ่มีน้ำ
เอาละครับ
น้ำปลา
น้ำตาลมีได้ไหม
แซ่บบ่น้องปามี่ไม่เหมือนวะ
แซ่บอยู่ครับ อยากเอาบางเนี่ยผมยุ่มอยู่เนี่ย
บุรจารย์
พูดละจ้ะ
ปลาแต่บ่แต่ละแต่แต่อันข้าวปุ้นก็ตำบักหุ่ง
ผมฝากกินนะ
กินเอาเด้ออะไรแบบนี้
มันก็เผ็ดอยู่แต่มันเซาปากเซาซบเซาปากบ่ได้ มันแซ่บ
แม่เอามานำแม่เอามานำเสียบเลยโอ้ตำแซ่บคือหลาตำบ่
ไม่เอาครับ ไม่เอา หนูไม่เอาหนูได้อันนี้ละ
เอาไว้ข้างกับปลาเขาเนาะอืม
ดีใจเลยอืม
โอ้ยอยากเลิกออกแห้งๆอยากเอี่ยมออกแห้งๆ
มีของดีมาให้
พรุ่งนี้เขาลด
เอาละครับแต่ง
ของดียังอีกปู
ว้าว
อื ม อืมเพิ่นถามว่าเป็นปื๊ดว่าเป็นตัวน้อยๆ
อืม ที่เนี่ยที่ที่ว่ากระปูนี่คือกระปูอันนี้อะ
ไม่มันกระปูดิบกับมีแต่ว่าเรียน
บอไม่ใช่ตัวน้อยๆก็นี่เห็นบ่
แม่นอันนี้อันเป็นจี้ไว้
ไม่ใช่ตัวน้อยก็นี่
จี้ไว้
เป็นกระปูหน่อยแล้วก็เอามานี่ลงสีเป็นบออ๋อ
แม่นครับ กระปูหน่อยเอามาห้อยลง
อุ้ยมัน
วิวิวโรยเนาะ
มันอันนี้โพดได้นี่
เพียงใส่น้ำปลาน้ำบอก
เดี๋ยวกำลังสิซิมเบิ่งว่า
สิจุดเหยาะน้ำปลา
กระปูน้อย
กำลังสิซิมว่าเพิ่นนั่นได้โฮเกียบ่
บ่ได้ห้อยนี่
อืม
อืม
ไม่โฮเกีย
ไม่ได้ห้อยเกียร์
เรื่องโยนน้ำปลาตรงนี้เนี่ย
ให้น้ำปลาเขาดิ
อืม
อืม
พี่น้องเอาดองอีปูต้องกีแกน
อืม
ฮ้อนๆนะพี่
แกกี้แล้วก็เกียร์ห้อยเนาะพอฝดบ่บ่จังน้อยนี่ข้าวเหนียวจ้ำอู้
อืม
ยผู้ใดสิกินเป็นขึ้นล่ะ
พลาดแล้ววันนี้ใครไม่มาบ้านพี่โบ๊ทคือพลาดมาก
อืม
หาบ่นี่บ่ว่าฝากไปงมหอยมากี้
เนาะ
อืม
อะไรมาจันอยู่ในเฮือนมาจัน
อือฮึ
อืม อุ้ยมันอยู่นี่
อืม
เนาะหนาหนาวพอดีอันพวกหนาเกี่ยวเขานี่แหละกัน
อืม ด้วย
อันปูมันมันแหม
บายบายไม่ทำงานก็โอเคครับ
อื มบ่เหมือนตาเลยว่ะ
น้องปามี่กินเป็นตาแซบครับ
ชอบมาก
โอเคครับเอาไปกินแบบนี้ครับ
ชอบทุกอย่าง
อุ๊ย
ไปกินแบบนี้
มาครับพี่น้อง
อะไรนะ
ไปกินพันน่ะ
เจอกันครับสวัสดีครับ
เพื่อใครปูนะ
เอาถ้ามีบ่
แซ่บมากครับตำบักหุ่งอะไรก็แซ่บหมดทุกทุกอย่างครับ
แม่นครับผมเออ
แซ่บหมดเลย
สั่งมาเลย
เฉพาะคนไทย
สงสัยบ่อิ่มไปร้านค้าอีกรอบก็ได้
อืม
ไปซื้อบอกพริก
นะครับยังไม่เป็นไม่ไม่ได้พูดเถ่า
ไปแล้ว ต้องให้ผมซื้อมาอีกซะ
เว้ยมันมันน่ะพี่วัด
เอา เหลือซื้อบอกพริก
อืม
ยังอีกนะ
ถ้าเราอยู่ไหมอ่ะ
บอกเจ๊เกลือ
ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวผมไปซื้อเอง
ไม่อีกไหมล่ะ
ได้เรื่อยๆ
ได้เรื่อย
อืม
มะฮุงก็ต้องกับมีอีก
อืม
ๆเออเออบอกคนนี้
นั่นแหละ
อืม
ไม่ใช่ว่างานไม่ก็จะ
นั่นแหละพี่วัดจังบ่ได้นอน
อุ้ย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 
อืม
อืมมันมันด้วย
ฮะ
ปัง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 
มันนอม
อืม
ปังอุ้ยตัวขาดบุญ
มันไปเจอตามมะฮุงกัน
อืมอืม
ไปบอกผมมาก่อนเอ้าที่มาที่มีสกก็อยากกังครับผมตอนนี้นะครับผม
กินก้อนยังไปกระดาษ
พาพี่วัด
ฮะกระเตง
มากินลมชมวิวนะฮะอยู่บ้านนะครับผมสามกินแล้ว
โอ้ยเช็คคิวนะมีบ้านทางว่าปีกงายไก่บ่
บ่เห็นมีเนาะบัดนี้
บ่
สิพาไป
อืม
ค่อยมีเว้ย
กิน
วันนี้พี่วัดกินแล้วกับสิบเตรียมตัวออกไป วันนี้เดินทางพี่วัดเดินทางบินไปที่
กทมครับคนเดียวเลย
กทม นะฮะคนเดียวนะครับผมคิดหอน้องมาบุ๊นะครับผม
อืม
อื
ไม่พูด
ม
พูด
เอาคลิปแล้วมาใช่ไหมก่อนครับไม่ขอบคุณทุกการรับชมครับ
เอาขนมจำเป็น